รุ่นนี้เขาหมดไวมากทุกคน ตอนนี้เติมสต็อกแล้วนะ ใครที่อยากได้ดำไทเทเนียมแบบผมนะครับ รีบกดรีบสั่งซื้อกันเลย PLAYBOY รุ่นนี้เป็นตัวใหม่ของเขาเลยนะ โมเดล 3512 นะครับ หน้าปัดทรงสปอร์ตหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย แล้วไม่ต้องกังวลไปนะครับ เป็นของแท้จากมอนะ ไปพร้อมกล่องหนังหรูหราแบบนี้เลยทุกคน ภายในกล่องก็จะมีการ์ดรับประกันให้ มีคู่มือให้ มีป้ายแท็กไปให้ รุ่นนี้นะครับ หน้าปัดมีโครโนกราฟ 3 จุดนะ ใช้จับเวลาบอกวันที่ได้ บอกกลางวันกลางคืนได้ด้วย ตัวเรือนอยู่ที่ 42 มิลนะครับ กระจกฮาร์ดเหล็กกันรอยกันกระแทกได้ เข็มและหลักชั่วโมงนะครับ จะมีพรายน้ำให้ดูเวลาได้ในที่มืด รุ่นนี้กันน้ำลึก 30 เมตร ดูกันใกล้ๆชัดๆนะทุกคน บอกเลยว่ารุ่นนี้มันสวย มันเท่ มันหล่อมากๆครับ ตัวสายเป็นสายรับเบอร์นะครับ สายซิลิโคนนิ่มใส่แล้วไม่ระคายเคืองผิว เวลาขึ้นข้อขึ้นมือนะทุกคน ออกมาดูดีประมาณนี้เลย รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ แถมวันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นด้วย ปกติแล้วราคาเปิดตัวเกือบ 2,000 นะทุกคน วันนี้เหลือแค่ 1 แบงค์เทามีทอน เดี๋ยวผมปักตะกร้าจากแบรนด์ให้นะครับ ไปจิ้มเลือกสีกันได้เลย